สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้ป้าพามาเที่ยวที่นี่ค่ะ วันนี้เราออกนอกสถานที่นะคะ เราจะมากินมาเที่ยว แล้วก็มารีวิวอาหารกันนะคะ แล้วก็ดูที่พักกันนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะพี่น้อง มานะคะ สถานที่ที่ป้าจะพามารีวิวนะคะ นี่เรียกว่า บ้านกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าโฮมสเตย์เป็นที่พักแล้วก็เป็นร้านอาหารไปในตัวนะคะ เชิญเลยค่ะ ทุกท่านเชิญเลยค่ะ เชิญนะคะ มาวันนี้มานอกสถานที่ค่ะพี่น้องขานะคะ วันนี้ไม่ได้ไปหาพ่อเดี๋ยวมาทานข้าวกันก่อนนะคะ เรามาทานข้าวกับเพื่อนฝูงก่อนนะคะ ก็ เข้ามาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นสถานที่ที่อยู่ในอำเภอเสาไห้นะคะ ห่างจากเสาไห้นิดนึงนะคะ ห่างจากอำเภอเสาไห้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่ สำหรับที่จะ อะไรอะ meeting หรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นดนตรีนะคะ จุดที่ดนตรีนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นร้านอาหารหรือจะจัดสัมมนากันก็ได้นะคะ แล้วก็พี่น้องค่ะ ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ เป็นที่พักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เป็นที่พักผ่อนนะคะ น่ามาเที่ยวมากเลยนะคะอ่าก็มาทานอาหารค่ะ แล้วก็มีกาคาเฟ่นะคะ ร้านอาหารนะคะอ่าแล้วก็จะมี เอ่อเขารับสัมมนาด้วยนะคะ เป็นลักษณะ โฮมสเตย์นะคะ โฮมสเตย์มีห้องพักด้วยค่ะ แต่ห้องพักจะอยู่ด้านนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของของเรื่องของ เอ่อร้านอาหารนะคะ ลักษณะที่อาหารร้านอาหารนะคะ ดูจะเป็นซุ้มๆนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ น้องชลินทาสวัสดีค่ะนะคะ คุณเค วันนี้ติดตามสองช่องเลยนะคะ คุณธนวดีกำลังไลฟ์เหรอคะนะคะ แล้วก็ดูเมลอนนะคะ พี่น้องค่ะ เมลอน ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อุ้ยหน้านี้ยังมีเมลอนเนาะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม นะคะ จะเป็นซุ้มที่ ลมเย็นมากเลยค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเกิดเรามาเราก็นั่งชมวิวได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อเป็นสระน้ำนะคะ เป็นสระน้ำแล้วก็พายเรือได้นะคะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นค่ะพี่น้องนะคะ ทางขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ก็จะมีหลายหลายที่ ตรงนู้นสำหรับอะไรนะคะ เอ่อสำหรับ จัด สัมมนาเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้หมดค่ะ ได้หมดเลยค่ะข้างบนก็มีค่ะ
สำหรับจัดสัมมนา นะคะ สวยไหมคะ มีเรือพายเล่นนะคะ มีเวคล้ายๆซุ้มจุดเช็คอินตรงโน้นนะคะ จุดเช็คอิน มีเรือถีบเรือพายเขาเรียกอะไรเรือถีบ มีเรือถีบด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ ลมเย็นๆนะคะลมเย็นมากเลยค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงโน้นนะคะนั่งตรงโน้นสมาชิกรออยู่แล้วนะคะสวยมากเลยค่ะ ฮะ อาหารมาหรือยัง อ๋อตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดจัดเป็นกลุ่มนะคะสัมมนาหรือว่าเป็นกลุ่มเอ่อ เป็นกลุ่มได้เลยนะคะเนี่ย นะคะ ยายเชิงสวัสดีค่ะนะคะอุ้ยเกรงใจจังเลยเอ่อคุณธนบดีก็ไลฟ์นะคะเกรงใจจังเลย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับมาดูย้อนหลังก็ได้นะคะ อืม เมื่อกี้ตรงโน้นที่ป้าเดินลงมานะคะ มีเรือเรือถีบ มีเรือถีบเรือพายนะคะวิวเขาสวยและบรรยากาศดีค่ะพี่น้องนะคะบรรยากาศดีเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรตรงนี้ก็คือลงไปลงไปถ่ายรูปได้นะคะเนี่ยมีน้ำด้วยอยู่ข้างล่างนะคะ ลงไปถ่ายรูปได้เลย อืม เดี๋ยวป้าจะให้ดูรอบๆนะคะ สวยค่ะพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็นซุ้มที่ทานอาหารนะนะคะ อ๋อทำพิธีเป็นมงคลอ๋อเราไม่รู้ แนะนำสถานที่ดีแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ เออ อุ๊ยเออนกพิราบเสียงนกพิราบตรงนู้นก็เป็นจุดเช็คอินนะคะ อ่าสระบุรีนี่มีที่เที่ยวเยอะค่ะพี่น้องรีสอร์ทก็เยอะนะคะ รีสอร์ท ตรงนี้กว้างเลยค่ะ ตรงนี้สำหรับที่จะถ้ามาเป็นหมู่คณะก็จัดเลี้ยงได้เลย มีนั่นด้วยค่ะ มีคาราโอเกะให้ด้วยนะคะ สวยค่ะ แต่จะอยู่ไกลจากพ่อก็ประมาณสักน่าจะไม่ถึงยี่สิบโลหรอกนะคะ เอ่อมันน่าจะประมาณนั้น ไม่ถึงอะนะคะ มาง่ายนะที่จริงสะดวก แต่ทางเข้าจะเป็นแบบลักษณะเข้ามาในทุ่งนาก็จะแคบหน่อยนะคะ เนี่ยอันนู้นจะเป็นที่พักค่ะ เป็นบ้านบ้านเขาจะแต่ละบ้านเขาจะมีชื่อบ้านอะนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ราคาหกร้อยขึ้นไปจนถึงพันหนึ่งหรือพันนิดๆนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมีอาหารมีอาหารให้นะคะ อันโน้นเดี๋ยวป้าจะต้องไปนั่งตรงโน้นนะคะ เพื่อนกำลังรออยู่นัดเพื่อนไว้สี่คนน่ะนะคะ เดี๋ยวต้องไปทานตรงโน้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะได้ไปทานอาหารกันนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นซุ้มที่ให้ทานอาหารนะคะ มีมีเป็ด มีเป็ด <laughs> มีเรือพิถีบ เรือถีบด้วยนะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะป้าจะพาไปรู้จักกับเพื่อนๆป้านะคะ ซึ่งเกษียณกันทั้งหมดแล้วนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนป้านะคะ ก็คือป้าป้านั่นแหละค่ะพี่น้องขานะคะ สวัสดีค่ะกำลังสั่งอาหารโอ้ยอาหารมาแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่ร้านอาหาร ร้านอาหารแห่งนี้ชื่อว่าเป็นเป็นลักษณะที่พักเป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมาก็คือเหมือนกับได้ one stop service เลยนะคะ จบในที่เดียวไม่ต้องไปหาที่ไหนใช่ไหมคะแต่ก็อยู่ไกลจากศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำน่าจะประมาณ ยี่สิบ กิโลได้นะคะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ แต่ทางเข้ามันก็จะเป็นลักษณะป้าวันนี้ป้าขอวันหนึ่งนะคะ พี่น้องขาขอ relax สักวันหนึ่งนะคะ relax กับเพื่อนฝูงนะคะเอออากาศร้อนๆเราก็ต้องหาที่เย็นๆทานอาหารนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะอ่าป้าจะเลือกนั่งตรงไหนดีโอเค อาหารนะคะหลากหลายเลยค่ะพี่น้องขานะคะ เอ่อ signature ของเขาคืออะไร อ๋อนี่ไง signature นะคะ มีอาหารน่าทานมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะน่าทานมากเลย signature เขาจะเป็นอะไรนะ ยำยำแซลมอนเหรอคะ ยำแซลมอน มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน แกงหอยขม มีแกงหอยขมด้วยนะคะ แกงหอยขม
ไก่ทอดเกลือ
แล้วก็อะไรอีก
ไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
ยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบ ยังไม่ครบค่ะ แล้วก็ข้าว
ร้อนร้อน
ข้าวผัดปูเดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อน
อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นไก่ทอดเกลือนะคะ พี่น้อง ไก่ทอดเกลือนะคะ แล้วก็เอ่อ อันนี้ข้าวผัดแกงคั่วหอยขมนะคะ อันนี้เป็น signature ของเขาไหม แกงคั่วหัวหอยขมนะคะ
ใช่ใช่
พี่น้อง แกงคั่วหอยขม แล้วก็เอ่อ อันนี้ก็ข้าวผัดปูค่ะ อ่า อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ตำข้าวโพดค่ะตำไทยค่ะ
ตำข้าวโพดน่าทานมากเลย
ค่ะ
อ่ะโชว์หน่อย โชว์หน่อย ตำข้าวโพดค่ะ พี่น้องขาน้ำลายหกละ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
อืม ตำข้าวโพดไข่เค็มใช่ไหมคะอันนี้แกงคั่วหอย
ค่ะ ค่ะ แกงคั่วหอยขมค่ะ
หอยขมนะคะ อันนี้เป็นที่ไอ
ค่ะ
อาหารแนะนำของร้าน
ค่ะ
แกงคั่วหอยขมนะคะ
ค่ะ
ปลาทับทิมเมี่ยงกรอบค่ะ น่าทานไหมคะ
ค่ะ
น่าทานไหมคะ อ่า อ่าเอ่อ เอฟ ซี จากเยอรมัน เอฟ ซี อังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะเชิญทานอาหารไทยด้วยกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลย
นี่นี่ เราบีบมะนาวใส่นะ
อ่ะ เอาตรงไหนดี ปลาอะไรนะคะทิม
เนี่ย มันมาเยอะขนาดนั้นน่ะ
เมี่ยงกรอบ โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
ลูกเห็นตรงนี้เลยนะ
แล้วเราจะหมดไหมคะเนี่ย
หมด
เราจะหมดไหมคะ
กินให้หมดสิ เขาจะกินแกงเลียงไม่เป็นด้วยซ้ำนะ
พี่น้องคะ
ไม่เป็นเลียงกินแกงป่าไม่เป็น
อันนี้จะเป็นไก่นะคะ คนที่เป็นโรคเกาต์ก็ไม่ควรจะกินนะคะ
ปรากฏว่าทรง กินได้ทุกอย่าง
เอ่อ เดี๋ยวนะคะ
ชอบด้วยซ้ำ
จะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กินกันอย่างอย่างอร่อยอร่อยนะคะ จะกินเผื่อพี่น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราเราจะพา survey หรือชม สถานที่ด้วยกันนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ
ป่านี่